ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะเรามาดูปัญหาโลกแตกนะครับของนักลงทุนกันครับนะฮะ ก็ว่าด้วยเรื่องของทิศทางนะครับกับ timing นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าทิศทางนะครับภาษาอังกฤษก็คือว่า direction นะครับ จังหวะจะโคน นะฮะภาษาอังกฤษก็คือ timing นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเข้าใจนะครับผมไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านจะเข้าใจเหมือนผมหรือเปล่านะครับนะฮะ แต่สิ่งที่หลายๆคนกำลังเผชิญแน่นอนครับความสับสนระหว่างจังหวะจะโคนและทิศทางนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมทำได้ให้ดูคร่าวๆนะครับก็คือ ประมาณนี้นะครับนะ ดังนั้นอย่างเช่นถ้าเรายกตัวอย่างบนโลกความเป็นจริงนะครับทิศทางที่คุณจะเดินไปนะครับนะอย่างเช่นว่าคุณอยากจะ ขับรถนะครับจากกรุงเทพนะครับไปเชียงใหม่นะครับ นะทิศทางชัดเจนครับ ขับรถออกจากกรุงเทพนะครับไปเชียงใหม่นะครับ timing คืออะไรนะครับ timing ก็คือว่าวิ่งไปตามถนน นะครับพอจังหวะที่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นคือจังหวะจะโคนที่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัดเข้าถนนเส้นอื่นๆถูกไหมครับคือทิศทางเราเห็นแล้วล่ะนะครับว่าเป้าหมายคือเราจะไปเชียงใหม่ แต่ถนนที่เราจะไปตัวอย่างเช่นสมมุติเราขับถนนไปนะครับตามสายเอเชียเอ้าเส้นหลักมันเสียนะครับสมมุติเส้นหลักเสียเราก็ต้องไปเส้นทางอื่นอ้อมถูกไหมครับดังนั้นจังหวะในการตัดสินใจมันก็คือ timing นะครับนะทีนี้เนี่ย การความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับด้วยความรู้ประสบการณ์นะครับไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างคนวัยอายุ 20 อายุ 30 อายุ 40 อายุ 50 และอายุ 60 เป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะมี ประสิทธิภาพในการตัดสินใจเท่ากัน นะครับนะ หรือแม้แต่สภาพร่างกายนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับง่ายที่สุดเลยสำหรับนักลงทุนที่ติดตามฟุตบอลนะครับนักเตะคนเดียวกันตอนอายุ 19 อายุ 29 แล้วก็อายุ 30 กว่าเนี่ย คุณจะเห็นครับว่าวิธีการเล่นมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นโดยหลักการเราพูดได้ครับโดยทฤษฎีเราพูดได้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอายุของแต่ละคนประสิทธิภาพในการตัดสินใจประสิทธิภาพร่างกาย ไม่เหมือนกันนะครับอย่างน้องๆอายุ 16-17 ความเสี่ยงคุณไม่มีเลย นะครับเพราะคุณไม่ต้องแบกรับอะไรนะครับคุณสามารถจะเสี่ยงได้เต็มที่เลยครับทั้งทำธุรกิจทั้งอะไรคุณสามารถจะล้มได้เต็มที่เลยครับนะฮะแต่ถ้าเกิดคนอายุ 36 มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วการตัดสินใจอะไรบางอย่างมันไม่ใช่การตัดสินใจเพียงคุณลำพัง นะครับการตัดสินใจของคุณจะกระทบไปยังผู้อื่นด้วยนึกภาพออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับมันจึงต้องสอบถามลูกค้านะครับว่าลูกค้ามีประสบการณ์ยังไงอะไรยังไงนะครับนะ มีประสบการณ์อะไรมานะครับ เพื่อที่จะ หาทางแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับนะเพราะแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันครับนะฮะ ง่ายๆครับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันครับปัญหาสุขภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันครับนะอย่างวัยอายุ 16-17 ถ้านั่งเล่นเกมเยอะๆมันก็จะปวดหลังถูกไหมครับ นะฉันใดฉันนั้นครับแต่ละอายุ ความสามารถในการตัดสินใจไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นปัญหาที่เจอเหมือนกันครับคำว่า timing กับ direction แต่ละคน scope เวลาก็ไม่เหมือนกันครับนะเพราะอย่างบางคนนะเลือก time frame รายวันนะครับบางคนเลือก time frame รายนาที 30-60 นาทีดังนั้นความเข้าใจของคำว่า direction กับความเข้าใจของคำว่า timing เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับนะฮะ อันนี้คืออยากจะอธิบายให้ทราบนะครับจะเห็นครับว่า จากเส้นลูกศรนะครับนั่นคือทิศทางนะครับทิศทางที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับแต่คุณจะเห็นครับว่าในจังหวะของ timing เนี่ยเวลาขึ้นไปปุ๊บนะครับในระยะยาวเนี่ยคุณจะเห็นว่าแนวโน้มเป็นขึ้นถูกไหมครับแต่ในระหว่างทางคุณจะเห็นครับว่าขึ้นแล้วมี timing swing ลงมาเห็นไหมฮะ แล้วมีการสวิงเห็นไหมครับแต่ทิศทางขึ้นนะดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่ ลงทุนระยะยาวเป็นหลัก10ปีเนี่ยนะครับแน่นอนครับสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือการสวิงแบบนี้เห็นไหมฮะการสวิงแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่านั่นคือในบริบทของเขาคือเขาเชื่อมั่นในธุรกิจ นั่นคือระยะยาวถูกไหมครับ ที่ผ่านมา 20-30 ปีนะครับนะในหุ้นระดับสากลนะเพราะหุ้นไทยก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าหุ้นไทยมีความปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลานะครับนะแต่หุ้นต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าคุณไปดูกราฟเนี่ยในระยะยาวๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอเรื่องของสภาพแวดล้อมเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันน่ะเวลาศาสตร์ของตลาดหุ้นเขาเขียนนะเขาเขียนมาจากฝรั่งไงเขาเขียนมาจากสภาพแวดล้อม ในต่างประเทศไง แต่คุณเอาตรรกะของฝรั่งเนี่ยมาใช้กับตรรกะแบบไทยๆเนี่ยมันจะมีปัญหาในบางช่วงเวลานะครับ ก็เห็นนะครับว่าเวลาถือครองหุ้นไปเนี่ยคุณต้องเจอการสวิงแบบเนี้ย แล้วการตัดสินใจนะครับการไม่อยากจะถือครองต่อเพราะว่าเห็นส่วนต่างราคาที่มันเยอะ ก็เลยไปเล่นเก็งกำไรดีกว่าถูกไหมครับลงซื้อขึ้นขายดีกว่าแต่ทีเนี้ยมันไม่มีวิธีอะไรที่สมบูรณ์แบบไงครับมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะจับจังหวะ timing ถูกทุกจังหวะถูกไหมครับแต่ direction เนี่ยมันพอเห็นทิศทาง ถูกไหมฮะว่ามันเป็น direction ยังไงสถานการณ์เป็นยังไงนะครับนะ แต่ timing เนี่ยถามว่าจะรู้ไหมว่าขึ้นไปแล้วจะสวิงลงมากี่เปอร์เซ็นต์ลงมาฟิโบนัชชีเท่าไหร่ไม่มีใครรู้หรอกครับ นะฮะเพียงแต่ว่าศาสตร์ที่สอนหุ้นกันในปัจจุบันเนี่ย พยายามทำให้คนเน้นที่ timing นั่นแหละครับว่าต้องถูก timing เท่านั้นใช่ครับในชีวิตจริงมันต้องถูก timing ผมไม่เถียงหรอกครับแต่ในทางการเงินคุณจะเห็นครับว่า ไม่มีใครรู้ครับว่าจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน ดังนั้นเนี่ยในหลักการเนี่ยคุณต้องลงทุนให้ถูก timing นะ มันพูดง่ายครับในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติอย่างที่ผมได้ทำคลิปในก่อนหน้านี้แล้วว่า เขาบอกว่าอะไรนะ เวลาคนอื่นกล้าให้กลัวใช่ไหมนะครับเวลาคนอื่นกลัวให้กล้าถูกไหมครับหรือว่าเวลาคนอื่นขายให้คุณซื้อนะครับเวลาคนอื่นซื้อให้คุณขายเนี่ย เวลาเราทำจริงอ่ะนะครับมันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆอยู่แล้ว ไหนจะแรงกดดันทางสังคมสื่อโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ ตัวคุณเอง ไม่ใช่ตัวคุณเองมีอคตินะครับ สมองในร่างกายของทุกคนน่ะมันมีเซลล์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า mirror neuron นะครับเป็นสมองส่วนที่เราจะตอบสนองตามสังคมโดยธรรมชาติของสมองอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ดังนั้นนี่คือปัญหาของทุกๆคนครับที่เจอการสรุปว่าอะไรคือ direction การสรุปว่าอะไรคือ timing ตรงนี้แหละมันจึงสำคัญไปสู่การตัดสินใจ นะครับการบริหารเงินสดนะครับนำไปสู่ความกังวลของลูกค้าเห็นไหมครับเพราะว่าในเรื่องของธุรกรรมและธุรกิจเนี่ยเป็นตัวกำหนด นะครับราคาทรัพย์สินนะครับธุรกิจเป็นตัวกำหนด direction ธุรกรรมเป็นตัวกำหนด timing นะครับธุรกิจเป็นตัวกำหนด direction ของราคาหุ้น นะส่วนธุรกรรมเป็นตัวกำหนด timing จังหวะจะโคนนะครับเพราะมันมี หลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทั้งเป็นปัจจัยที่เป็นระบบแล้วก็ปัจจัยที่ไม่เป็นระบบ อันนี้คือเหตุผลทางการเงินนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละคนปัญหามันต่างกันบางคนมีปัญหาเรื่อง direction บางคนมีปัญหาเรื่อง timing นะครับการแก้ไขปัญหามันก็แตกต่างกันเพราะอย่างถ้าเกิดคุณจะเอา timing คุณก็ต้องใช้เครื่องมือถูกไหมครับถ้าคุณจะเน้น direction โอเคคุณก็ต้องบริหารเงินสดในจังหวะที่timing มันยังไม่ดีเห็นไหมครับแต่ละคนปัญหาแตกต่างกันนะครับดังนั้นก็ผมก็เลยอธิบาย ตามนี้แล้วกันนะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าแต่ละคนจะคิดเห็นยังไงหรือว่า จะมีความเข้าใจอย่างไรนะครับแต่ผมมีหน้าที่มีอาชีพเป็นผู้แนะนำการลงทุนดังนั้นนี่คือหน้าที่ของผมนะครับนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ